Midnight Christmas นะครับ อ่า เมื่อ คือเขาบอกว่าเรามีสายเรียกเข้านะครับทำให้เราต้องไปเดินทางไปที่หนึ่งในวันคริสต์มาสนะครับ ซึ่งอ่าเราก็ได้เปิดวิทยุวิทยุฟังนะฮะในขณะนั้นเราก็พบว่ามันมีเหมือนชายคนหนึ่งชายน่ากลัว <laughs> creepy creepy that's to be spot around to the city ก็คือเหมือนมีชายสติไม่ดีคนหนึ่งอยู่ในเมืองแห่งนี้นะครับผม แล้วก็ต้องเอ่อเอาชีวิตรอดในคืนนี้อย่างไรอย่างเล่านะครับ ซึ่งมันไม่ได้บอกคืนนี้หรอกแต่ผมอยากเติมเพราะว่ามันดูคล้องจองจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูเลย เอ้าเริ่มแล้วเหรอ เร็วจัดเลย อันนี้รถเราใช่ปะ V to unlock cursor. Why do away get stuck with the night shift? Something too creepy about them. อืมทำไมจะต้องมีชายแบบนั้นอยู่ในค่ำคืนนี้ บางทีเราอาจจะมี something gonna happen จากในวิทยุ Turn on radio อ่าเปิดวิดีโอ Agency but again to not do tonight as we have to it every hour here เขาบอกว่าเป็นคำเตือนอะไรประมาณนี้ครับว่ามีฆาตกรโรคจิตออกมาอะไรอย่างเงี้ย เออสามารถ the police do not want to anyone to go outside เราไม่สาคือตำรวจไม่สามารถจับชายคนนี้ได้ อ่าโปรดอ่าดูแลตัวเองอะไรประมาณนี้ thank you thank you please lock your door and window และโปรดล็อกประตูและหน้าต่างของคุณ anything anything please report อ่าถ้าเจอหากเจอผู้ชายคนนี้ให้เกิดให้แจ้งเราเลย turn off radio อ่าปิดนะ <laughs> โอ้ยโชคแม่ง ฉันคิดเลยว่ามันต้องไม่มีอะไรในค่ำคืนนี้แน่ๆ อ่า มี jump scare กับ jump scare everyone on server jump scare everyone on server คืออะไรวะ Enter gas station อย่างที่ผมบอกไปครับ ถ้าเกิดว่าผมแปลอังกฤษมั่วตัวก็ขออภัยด้วยครับ เอาที่เราเข้าใจก็พอครับ ไม่ต้องตรงเต็มตามร้อยอะไรขนาดนั้น gas station หรอ อันนี้ปะอันนี้มันห้องน้ำ เดี๋ยว gas station คืออะไรอ่ะ gas station อ๋อ นี่หรอ หลังหลังครัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หลัง หลังร้าน เออ tell worker to clock out นี่หรอ clock out เฮ้ย เปิดวิทยุได้ปะ โหแม่งหลอนว่ะ <laughs> ปิดดีกว่า อะไรอ่ะ Tell Walker to clock out Oh my god อ๋อนี่เหรอ อ๋อ นี่คือ Walker เฮ้ย It's your time to clock out man เวลางานนายจบแล้วในที่สุด Have you hired the new I feel bad for you bro โหเฮียน I'm sure it will be fine just another night on shift Whatever dude I'm here this plan Give me the creep dude also just be with อะไรวะ เอา dude I got kinda all hungry and might and add a lot of food on the series anyway see you later well maybe if you still alive ขอให้เอาชิ้นรอดดิ กวนตีนมากเลย ผมว่าเราน่าจะไม่ถูกกับเพื่อนทำงานคน เฮ้ย ทำไมมันสไลด์เป็นทีโพขนาดนั้นวะ เออ ไปดีมาดีนะ ขอให้คืนนี้เองโดนผีหลอก เออ go to the back and clock in โอเค เราต้องไปใส่เวลางานก่อนว่าเราไว้นี่ละ เอาอะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่ซื้อไม่ซื้อ ไม่ซื้อ บอกเลยเราสายฟรี เราไม่ต้องการเนื้อเรื่องอะไรต่างๆนานา โอเค เราใส่เข้าเวลางานเสร็จแล้ว เออฉันคิดว่าฉันควรที่จะเติมสต็อกพวกนี้หน่อยนะ เพราะว่ามันดูน่าจะหมดมาตั้งนานแล้ว พวกนี้เอง If I did know better I won't have a charge cash on came by อ๋อเราไม่รู้ว่า I did know อ๋อฉันรู้เหรอฉันรู้ใช่ไหมว่าของอยู่ไหน โอเค มางั้นเราไปเติมกันดีกว่า เติมของกันเลยครับคุณลูกค้า โอ้โห ไหนดูซิอ่ากล่องเดียวเติมเต็มเลยเหรอโอ้แล้วกูเล่นคนเดียวด้วย ชิบหายแล้ว บอกไว้ก่อนนะครับว่า โอ้ my cat ตอนนี้ผมต้มมาม่ากับซักผ้า <laughs> ฉะนั้นเดี๋ยวผมต้อง อาจจะมีต้องขัดช่วงขัดตอนนิดหน่อย เออ อืมผมจะกินมาแม่ลอยมาเลย มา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  โอ้โห งานกะดึกทำไมต้องทำคนเดียววะเนี่ย วันคริสต์มาสแท้ๆแทนที่เราจะได้ไปไหนกับครอบครัวครอบครัว เฮ้ยหรือเรามาอยู่คนเดียววะ อ่ะเติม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  อยู่แป๊บนึง เออ มาละมาละ <laughs> ผมเพิ่มเสียงเกมหน่อยแล้วกันเออ มันจะได้แบบอะไรอีกเนี่ย ผมเพิ่มเสียงเกมหน่อยแล้วกันมันจะได้แบบว่าไอ้นี่หน่อย เพราะว่าคลิปก่อนผมได้ยินเสียงตัวเองเบามากเลยแบบเอ้ยเสียงตัวเองอะดังมาก ดังกว่าเกมอีก คนไม่ได้โฟกัสเกมมาหมดเลย อยู่กูก็กด jump scare เลยแม่ง เออแม่งมีแค่กูคนเดียวนี่วะกดคลิกขวาคือซูม อ่า เดี๋ยวลองลองซูมนอกนั้นหน่อย ไม่มีใช่ไหม คือถ้ามันเล่นกับเพื่อนนี่คือผมบอกเลยว่ายังไงก็ยังไงก็เต็มร้อยแน่ๆครับ หมายถึงว่าสติอะไม่เต็มร้อยแน่ๆอะอะไรของกูเนี่ย จุดๆจะจาดจาดจุดเลย โอ้ยจะหมดแล้วอีกกองเดียวอีกกองเดียว มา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 อีกกองเดียว The last one is you สต็อกนี้ อ่าเสร็จละ เฮ้ย มีเสียงรถ ลูกค้า ลูกค้า มาเร็ว โอ้รถสีแดงแรงฤทธิ์เลย มาครับ มาครับ ออ member สวัสดีครับ โอ้โห ลูกค้ากู ลูกค้ากูน่ากลัวกว่าผีลูกค้าครับ เอาอะไรครับผม เอาซอสมะเขือเทศใช่ไหมครับ อ่า เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก อย่างเดียวเหรอโอ้ขี่รถมาตั้งไกลเอาอย่างเดียว อ่าอ่าอ่าในที่สุด อะไร What you so wrong You have every be waiting very long เออ whatever just link me up already เออ You join in five just is passing already as be calling corporate about this experience เอ้าเราอะอะไรอ่ะ คือคือเราขายแพงไปเหรอหรอ So get she finally left อ๋อในสุดเธอก็ไป คืออะไรอ่ะ คือมนุษย์ป้าเหรอ แบบซื้อร้านนั้นถูกกว่าร้านนี้ก็เลยเอามาขิงกัน เฮ้ย นี่มันโตโยต้าออดี้คลิปเมื่อคลิปที่เราพูดไม่ถูก <laughs> คุยแค่โตโยต้า <laughs> ปิดประตูด้วยดิ ยุงเข้า เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยลุง ไหนไหนไหนเอาอะไรครับวิลุงซื้อขนมเหรออ่าอ่าซื้อขนม เฮ้ย ครับครับลุงครับ ครับ อ่า ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวลุง เดี๋ยว เอ่อ คุณ ช่วยสแกนนี้ได้ไหมลิงใช่ไหมเอ่อ ได้ครับ เอ่อ ผมคิดว่ามันคือ เจ็ดจุดเก้าเก้าดอลนะฮะเจ็ดจุดเก้าเก้าเหรียญดอลเออดีเลย <laughs> แมงดอน โคตรแพงขนมดอน เอ้ยแต่เขาเรียกเป็นดอลลาร์นี่หว่า เอออะไรของผมวะ ปีนข้ามโต๊ะแม่งเลยเอามีคนเติมน้ำมัน ไหนไหนดูดิ เฮ้ย ใครอะ เชี่ย อูเดินมาอย่างน่ากลัวเลย ล็อกประตูร้านได้ไหมเนี่ย แม่งเอ้ย เดินมาอย่างน่ากลัวเลย เดี๋ยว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  อ๋อ Assassins the customer Some that guy in the red shirts creeping around of the ฮะ เออผมไม่ชัวร์นะครับว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรคุณผู้หญิง เขาบอกว่าคุณเห็นชายเสื้อแดงที่เดินอยู่รอบๆร้านนี้ไหม ฉันรู้ถึง อะไรอะ ภาษานี่ this guy in the red อ๋อที่ใช้ just forget about it don't want you to think too hard don't need to be rude ma'am I just know that in suppose อะไรอะ suppose to be the only one walking อ๋อ โอเคเติมน้ำมันใช่ไหมครับ อ่าอ่าอ่า อะไรวะ ประมาณว่าเหมือนผู้หญิงคนนี้เขามาถามเรื่องว่า เออคุณไม่เห็นคุณเห็นผู้ชายที่เขาบอกว่าเดินมาแถวๆนี้ไหมอะไรหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่าหรือแบบ เออ customer today have been lawless ruleless อะไรวะ อ่ะปิดปิดปิด เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูห้องน้ำก่อน ไม่ไม่ไม่มีใครมาห้องน้ำใช่ไหม เออ เออไม่มี มันมีไฟฉายด้วย ไม่ต้องเสียตังค์แน่เลย เกมนี้ บอกเลยถ้าไม่เสียตังค์ไม่ใช่เกมนี้ ไหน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 อุ้ยคุณตำรวจ เฮ้ยคุณน่ะ What are you doing คุณกำลังทำอะไรอยู่ในคืนนี้ เออผมทำงานครับพวก ครับพวกดู มึงเรียกตำรวจมาดูเลยเหรอ เออ อย่างก็ตามอะ อะไรอะ เขาบอกว่าอะไรอะ ผมผมไม่รู้อะ you in here the new อ่ะ คุณได้ยินเรื่อง เรื่องใหม่ๆอะไรวันนี้ไหมเรื่องข่าวเนี่ย You be wanting we we believe the manic อ่ะใช่ป่ะ The training gas station he be report อ๋อก็ อ่า คือเขาแบบ ประมาณว่าเขาบอกว่าเออยังไงก็ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมตำรวจมารถแดงวะ ทำไมตำรวจไม่ได้มารถแบบรถเจ้าหน้าที่อ่ะ อันนี้แปลกๆเว้ย อารมณ์เหมือนเขามาถามเราว่าเออถ้าเกิดว่าเห็นชายชุดแดงก็อย่าลืมที่จะแจ้งเขาด้วยอะไรอย่างนี้ อืมประมาณนั้นแหละอย่าให้ผมแปลอะไรเยอะเลยกากภาษาอังกฤษอยู่ เออได้แก่เฮ้ย What is this guy doing เฮ้ย คุณทำบ้าอะไรของคุณน่ะผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นผู้ชายเสื้อสีแดงเราเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา confront the strange man confront the strange man อ๋อ แจ้งให้ชายประหลาดเหรอชายแปลกๆนี่อ๋ออ๋อ เฮ้ย คุณกำลังทำอะไรน่ะ อ่า you should คุณควรที่จะออกไปจากที่นี่นะ ไม่ตอบ Creepy guy ไม่ตอบ เอ่อ คุณ ช่วยออกไปจากตรงนี้ได้ไหม เออ ไม่ตอบเลย มันจะไล่เราปะวะเออเราคุยกันแบบ social distancing ดีกว่า เดี๋ยว I'm going to call the cop ten ผมจะต้องหาตำรวจนี้ <laughs> Do this for that อ้าว คุย I see you again เออ เราจะเจอกันใหม่กันนี้ โคตรของโคตรเร็วเลย แม่งมาขู่กูด้วย โอ้โหแม่ง อะไรวะน่ะ อยากจะฟาดนะถ้าไม่กลัวกูจะตกงาน The kidding of staff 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 I deal with green อ๋อ เหมือนเรากำลังบ่นเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย Later in the night shift เดี๋ยวผมไปศึกษาศัพท์ภาษาอังกฤษมาเยอะกว่านี้ด้วย <laughs> ผมรู้สึกผมตูดมากเลย Grab mop and mop water อะไรอะไรอ่ะ เดี๋ยว อยู่ๆมีน้ำรั่วเฉย อะ งานเราอะเนาะ ร้านแม่งก็ฝ้ารั่วอีก เออ เอาเอาเอา เราสักอย่างหนึ่งเดี๋ยว เอาเอา เออ คัดทูคัดทู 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 คัดทูทู อ่างานเราเสร็จแล้วงานเสร็จแล้ว มีรถมีรถมีรถมาเสียงรถเสียงรถ เสียงรถ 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 เฮ้ยคนคนนี้เขา ดูดูหน้าตาดี เอ๊ะเขาน่าจะแบบช่วยเราได้ หรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวกูจะไปขอให้ลูกค้ามาช่วยกู คงจะมีคนมาช่วยแล้วไม่ปิดประตูร้านอีกแล้วอะไรกันน่ะ โหคนสมัยนี้ไร้มารยาท เออให้ซื้อตลอดเลยอะ เกมเป็นไรอะ เดี๋ยวคือถ้าได้ยินเสียงไอ้ช็อตตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ไมค์ผมนะเสียงเกมดูฟังฟัง เห็นไหมเออ เอเด just drink plans just drink please I will be สามจุดห้าเหรียญนะครับฮะ คงจะงงกันแน่เลยไทยคำอังกฤษคำ ปิดประตูด้วยไอหัวหลิม เดี๋ยวก็สอบด้วยตุ๊กตาหมีเลย เออ งานกะดึกแม่ง โคตรน่าเบื่อโคตรเซ็งโคตรอันตรายดีเราไม่ใช่ผู้หญิง มันอันตรายมากเลยแบบเป็นผู้หญิงอะ ไม่ไม่ควรไม่ควร ควรจะมีอ่าผู้ชายอยู่ด้วยที่ไว้ใจได้ เช่นเพื่อนร่วมงาน อุ๊ยอุมาม่าเผ็ดซัมยัง อุ๊ยเดี๋ยวพูดแบรนด์เขาได้เหรอ <laughs> อะไรอ่ะ เขาซื้ออะไรอ่ะ อุ้ย อ๋อเขามีแผนที่จะเซอร์ไพรส์ โอ้ What is that มันคืออะไรอ่ะ Have you had there's a murder around here he coming to kill all us อ้าว I think I be fine and know how to defend myself. Good luck with that. Here you money out of here. อ๋อ มีคนเหมือนเห็นอีกแล้ว ใช่ใช่ครับเราเราก็เห็นเหมือนกัน เห็นแม่งมาก่อนประตูหน้าละ หน้าต่าง ประตูหน้าร้านอะไร เดี๋ยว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 คืออะไรอะขยะเหรอ เออเหมาะกับมึงมากเลยไอ้ขยะน่ะไอ้ขยะที่มาก่อนหน้าร้านเนี่ย ไอ้ขยะเอ้ยไอ้ขยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำไมมันเพิ่มอ่ะ บอกเลยว่าเราต้องเอาไปทิ้ง โอ้โห แล้วจังหวะที่เราเอาไปทิ้งแล้วก็มันคงจะเข้าไปที่ร้านเราแล้วแหละ โอ้ดีดีดี เฮ้ยมี อุ้ย คงไม่ได้ยินเสียงเลยกันหรอกเนาะ เกมมันมีเอฟเฟกต์เลย เฮ้ยอย่าชนผมอย่าชน ไม่ตายด้วย ขนาดรถชนกูยังไม่ตายแล้วผีจะทำอะไรกูได้ แม่งเดินเป็นไม้ค้าไปอีกแล้ว เอาอะไรครับ ซื้อคุกกี้ คุกกี้นะเอาผมเป็นคุกกี้นะ เดี๋ยวลองดูว่าตอนเขามาจ่ายตังค์มันเป็นอะไรเพราะตอนนั้นเขาเดิน <laughs> ไอชายคนนั้นเดินไปหาไอตรงมาม่าแต่ว่าได้กลับมาเป็นน้ำดื่มเฉยเลย How much was this that dinghy cost? อ๋อ Let me see อ้าวให้ผมดูนะประมาณหกดอล เก้าเก้าเหรียญ หกเก้าเก้าเหรียญ คุณตลกแล้วนี่คุณ จริงจังปะเนี่ยมันเท่าไหร่ ผมจริงจังดิ เออ นี่ราคามันบอกอยู่เนี่ยผมมีเครื่องนะ อุ้ย อุ้ยสี่จุดเก้าเก้าดอล อะไรอ่ะโดนโกงเฉย เดี๋ยวเมื่อกี้ เมื่ <laughs> อกี้เสียงนาฬิกาผมเอาวะวันนี้เดี๋ยวผมมา ผมมาทุกคนเดี๋ยวผมมาเลย เออ อะไรวะ บนผมมาละ <laughs> เออ เหนื่อย ผมวิ่งเลยเนี่ยเอ้าลูกค้ามาเดี๋ยวแป๊บนึง ผมไปนาน เอ้ย เออผมกำลังที่จะใช้ ห้องน้ำนะบัตรอ่า ยูเทเลออนหรืออ้อมมาสกปรกเหรอ เออ อ๋อได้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 อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปดูห้องสองให้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชาย ห้องสองเหรอเดี๋ยวห้องสองอยู่ไหน ห้อง เดี๋ยวมึง ต้องตัวเข้าไปขนาดนี้เหรอโอ้ อู้เหม็นอู้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงรถมา รถใครเดี๋ยว คุณผู้ชาย เดี๋ยวก่อน ในคุณบอกคุณจะใช้ห้องน้ำแต่คุณไม่อยู่ให้ผมทำความสะอาด หรือว่ามันล่อลวงให้เราออกไปวะ อ่ะทำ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 ไปก่อน เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะ อุ้ยเหี้ยไหมคุณ อีดอกเลย อ่า What do you mean กูหมายถึงอะไรอะ ผมแค่ได้ใช้ห้องน้ำเฉยๆอุ้ยมึงได้ใช้ห้องน้ำมึงก็ใช้ห้องอื่นไม่ ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เออ จากนั้นกูแปลไม่ออกแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเขาหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะน่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมตกใจจริง เดี๋ยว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 อ้าวเราเราเราต้องทำอะไรต่อ เอ้า เดี๋ยวดูห้องนั้น ก็ไม่มีอะไรแล้ว เออ เราทำอะไรต่อเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร เดี๋ยวอะไร เดี๋ยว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 มันเข้ามาแล้วมันเข้ามา เออ สวัสดี เออคุณช่วยให้ขนมผมนิดหน่อยได้ไหมแบบฟรีนะเดี๋ยว เออในทำฉันกลัวแอนแอนอะไรอะ อะไรคือคือเราไม่ให้เหรออ๋อ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยอะไร อ่าได้ได้เลยได้เลย เดี๋ยวกูจะโทรหาเก้าหนึ่งหนึ่งเลย ในควรที่จะ come to work today แล้วก็ที่จะมาทำงานในวันพรุ่งนี้ เอ้ย วันนี้ เราไม่ควรที่จะมาทำงานวันนี้ ชิบหายแล้วแปลสดแปลเปื่อยแปลอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย ประมาณว่าเขามาขอขนมเรากินฟรีเว้ยแต่เราแบบไม่ให้แล้วเขาก็เหมือนจะตื้อแล้วเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะโทรหาเก้าหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย แต่เขาก็ เขาก็ขู่เราอะเออเขาขู่เราเหมือนกัน เชี่ย เอาแล้วไง เฮ้ย นั่นมัน เชี่ยนั่นมันนี่ว่าอุ้ย หน้าตามันน่ากลัวจังวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราต้องเข้าไปคุยไหม เออเออเราต้องคุยกับมันเออนี่มันอะไรกัน นี่คุณทำเหรอ ฉันบอกนายแล้วว่าฉันจะโชว์ ให้นายเห็นในค่ำคืนนี้ และตอนนี้ นายควรที่จะ ออกไปจากที่นี่วิสเตมเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  กลับเข้าไปใน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูใครปิดวะ เราต้องโทรหาตำรวจ เออพูดถูกแล้วเพื่อนมึงควรจะโทรนานตั้งแต่มันมาแล้ว โอ้มึงไม่ควรให้มันโชว์อภิธิหารเลยโทรโทรโทร เออ อ่ามุชิมุชิ มชิ มชิมชิ อืม ฮัลโหล อันยอง ฮัลโหล เอ่อนี่คือสถานีตำรวจ The Reverend how I can help you I will sure that you เออได้โปรดรีบมาที่นี่เลย มีชายน่ากลัว เขาอยู่ที่ร้านดื่มผมแห่งนี้ ที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ เออ คุณแน่ใจหรือเปล่าว่านั่นไม่ใช่ชายไร้บ้าน คุณแน่ใจ มันเป็นฆาตกร มันฆ่ากู มันที่ข่าวจ้าประเด็นกูเลย โอเค เราเราไป เออเขาบอกให้เราส่งเลยก็ใช่ไหมเขาหน่อยแต่ว่าชิบหายแล้ว แม่งดับไฟกู เราต้องไปที่กล่องไฟอ่าฮะฮะเดี๋ยวปิดนี้ก่อนแม่งมาเอาเจ็บทีกู ไม่มีใช่ไหม คงไม่มีอ้าวโห แล้วมันไม่ให้เราเล็ดลอดผ่านตรงนี้ด้วยไง คือมันให้เราอ้อมไกลเลยดิ <laughs> เสียงคนเข้าดิสขอโทษครับทุกคน ผมอยู่ดิสผมอยู่ Discord ผมอยู่ Discord เดี๋ยว ตรงนี้ก็ไปไม่ได้คือ เดี๋ยวกองไฟอยู่ข้างในใช่ไหม หลายเดี่ยวแล้วเนี่ย กองไฟอยู่ข้างใน อ๋อ อยู่ตรงนี้เอง เออ แล้วมันเข้ามาได้ไง นั่น ผมออกดิสแป๊บนึงทุกคน เอ้า เขากลับมาทำงานแล้ว จนกว่าตำรวจจะมาที่นี่ เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ เราควรจะอยู่ที่นี่ แล้วก็ ซ่อนตัว ที่ห้องน้ำ เราก็ไปซ่อนตัวที่ห้องน้ำกันเถอะ แน่นอนว่าเราจองห้องหลังสุดไว้ละ ซ่อนไว้ ยื้อเดี๋ยวมันได้ยินเหรอ แล้วก็นั่งจิบกาแฟ เอ้ย นี่จบแล้ว ตำรวจมาถึงแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมผมผมมานี่แล้ว ผมแปลไทย ผมแปลไทยเลย เออ ผมแปลไทยเลย เออ เอา ไม่ทัน ไม่ทัน เดี๋ยว Squid Game Survive เดี๋ยว แล้วผมมาที่นี่ได้ไงวะเนี่ย อ่า อ๋อ อันนี้น่าเป็นเกมต่อไปใช่ไหม เออเนี่ย ช่วงนี้ซีรีส์มานานด้วยก็ ผมมาเล่นแบบนี้เพราะว่าตอนนี้ก็ปีใหม่แล้วนะครับ ก็คริสต์มาสผ่านไปแล้ว ผมเพิ่งมา cast ตอนเกือบปีใหม่เลย แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่เอ่อ ดูคลิปจนจบถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับที่จะ ดูดูหน่อยก็ได้ดูหน่อยก็ได้เออดูคลิปผมหน่อย แล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปก่อนหน้านี้ที่คนดูก็อยู่ยอดวิวพุ่งขึ้นแล้วก็คนติดตามก็พุ่งขึ้นตามนะครับถึงจะ ไม่ได้เวอร์วังแต่ก็ถือว่าเวอร์สำหรับผมมากๆเลยแล้วก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยกันด้วยนะครับขอให้ ปีหน้ามีแฟนใครยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนนะครับใครที่อ่ามีแล้วก็ขอให้รักกันนานๆจนกระทั่งแก่เฒ่าไปเลย ก็ เกมนี้ก็คือเกมน่าเป็นเกมที่ผมอัดของปีสุดท้ายในปีนี้แหละแล้วก็ปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ ซื้อเกมนะครับ เจอกันถึงตอนนั้น